ก่อนจะดูคลิปนี้อยากให้ทุกคนสัญญาว่าจะไม่ปิดไฟนอนคนเดียว เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน ที่หมู่บ้านยกจน ดินแดนที่ความเชื่อยังฝังรากลึก ยายสาย หญิงชรา ผู้มีรอยยิ้มแปลกประหลาด มักหายตัวไปยามค่ำคืน ชาวบ้านร่ำลือว่าแกคือกระสือ คืนเดือนมืด เสียงหมาหอนโหยหวนดังมาจากท้ายหมู่บ้าน กลิ่นคาวเลือดโชย มาแตะจมูก ตามด้วยแสงเรืองสีแดง ลอยเด่นเหนือยอดไม้ มันคือดวงไฟของกระสือยายสาย คืนนั้นเอง เด็กน้อยคนหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นแสงประหลาดลอดผ่านรอยแตกของฝาบ้าน แสงนั้นค่อยๆเลื่อนต่ำลงมา พร้อมกับเสียงบางอย่างที่ดังกระซิบข้างหู หนาวไหมยายจะให้ความอบอุ่น รุ่งเช้าเด็กน้อยคนนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงรอยเท้า เปื้อนดิน และกลิ่นคาวเลือดจางๆ ตำนานกระสือยายสายยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณยังไม่กลัวจนเกินไป ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า เคยได้ยินเรื่องผีกระสือที่น่ากลัวกว่านี้ไหม และอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องผีที่ขนหัวลุกกว่านี้